It's like land of the giants in there. Great leap! Oh, taken with style! And just like that, he is up!
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วครับ Kaling วันนี้อยู่รายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ กับรายการนี้อีกแล้วนะ รายการนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อว่าเดวิสันซานซานซานซอ Sanchez นะครับตัวนี้นะครับผมกองหลังของทีมกาตาซาราย Sanchez ตัวนี้นะขอเรียกว่า Sanchez นะครับตัวนี้นะครับผม มาในสไตล์ destroyer นะครับเดี๋ยวขอดูครับ พวก stat ของเขาต่างๆนะครับ ตัวนี้สูง 187เซนติเมตรอายุ 27 นะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ น้ำหนัก 81 นะ เล่นให้ทีมชาติโคลอมเบียนะ ใครอยาก full โคลอมเบียก็สามารถเอาตัวนี้ไปเล่นได้นะครับผม มาสไตล์ destroyer นะครับ สามารถเล่นได้แค่ตำแหน่งเดียวก็คือตำแหน่ง CB นะครับ overall ก่อน boost อยู่ที่ 92 นะครับ boost แล้ว 95 นะครับ เราข้ามมาที่ค่าพลังส่งบอลเลยนะ ค่าพลังส่งบอลนะ บอลสั้น 70 บอลยาว 67 นี่ถือว่าแย่นะกองหลังอาจจะส่งบอลไม่ได้เลยนะครับผม ต้องเลือกการส่งดีๆนะ ถ้าใครเล่นตัวนี้นะโหม่งบอลอาจจะดีหน่อยนะครับ 76 นะ ก็พอใช้ได้นะครับ ค่าพลังเกมรับนะครับผม 87 นะครับผม เข้าแย่งบอล 88 นะครับ ความดุดัน 92 นะ การช่วยเกมรับอยู่ที่ 86 นะครับ อันนี้ boost แล้วนะ ข้ามมาที่ speed นะครับ speed อยู่ที่ 83สำหรับกองหลังผมว่าพอใช้ได้นะครับ speed ต้น 81 นะครับ ก็ถือว่าพอดีงามแล้วกันครับผม Kicking Power 74 นะ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอกมั้ง การจัมป์86 ถือว่าจัมป์โดดกดโดดดีครับ ความแข็งแกร่ง 89 นะครับค่าหลอดเขาเป็นสีฟ้านี่โอเคเลยนะ balance อาจจะน้อยนะครับกองหลัง balance น้อย stamina 80 อาจจะเหนื่อยไวหน่อยนะครับถ้าเจอกองหน้าเร็วๆหน่อยนะครับ ใช้ 2 เท้าได้ high นะก็ถือว่าเคลียร์ได้ทั้ง 2 เท้านะครับผม มี skill man marking นะครับ blocking นะครับ skill กองหลังจำเป็นก็พอมีอยู่นะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill นะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับเดวิสัน Sanchez ตัวนี้นะครับ จะดีขนาดไหน ไป ชมกันเลยครับผม มาทุกคนเริ่มการรีวิวกองหลังกาตาสลายครับเดวิสัน Sanchez นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าดักบอลดีเข้าปะทะ อะไรดีอยู่นะสำหรับการเข้าบอลเข้าอะไรรวดเร็วอยู่นะครับผมมีจังหวะการเข้าบอลที่พรวดพลาดนะครับ ตัวนี้เข้าบอลทีนี่คือหลุดเป็นแผงแผงมาเลยกองหน้ามาเป็น10หยิบไม่จ่ายจ่ายไม่ส่งส่งไม่ได้นะครับ แต่ลูกกลางอากาศพี่แกเก็บหมด การจิ้มบอลพี่แกไม่เคยโดนจังหวะนี้ปล่อยมาเป็น10พี่แกเอียงตัวเข้าไปรับบอลไม่โดนอีก แต่ลูกกลางอากาศพี่แกเหมาหมดจริงๆโหม่งให้ฝ่ายตรงข้ามกองหลังตัวที่ 800 ของฝ่ายตรงข้ามตัวนี้ จ่ายบอลนี่ก็อย่างกระเตะทิ้งไม่มีตรงไม่มีอะไรเลยจังหวะนี้ การโหม่งบอลลูกกลางอากาศนี่ยอมรับจริง ๆ ว่าพี่แกเคลียร์ได้หมดไม่ว่าจะเปิดมาด้านซ้ายด้านขวา การวิ่งมาตัดบอลของแกดีเป็นบางจังหวะบางจังหวะเผลอปล่อยบอลให้ฝ่ายตรงข้าม จังหวะกลางอากาศมาอีกพี่แกก็ยังเคลียร์ได้ จังหวะไหนที่ไม่น่าได้แกเคลียร์ได้หมด จังหวะไหนที่แกน่าเก็บหมดแกปล่อยหลุดเข้าไปเดี่ยวๆ จังหวะเวอร์เวอร์มีให้ตลอดจังหวะหน้าถอดออกเป็นตัวสำรองมีให้อย่างดีจังหวะพี่แกโชว์ของดีก็มีเหมือนกันเข้าพวดแต่ละวันอย่างวันอย่างดีตัดมาแต่ช็อตดีๆอัดคลิปเป็นชั่วโมง อัดคลิป2วันไฮไลท์2วิสำหรับพี่แกผมมอบให้เลยกองหลังตัวนี้กองหลังกาตาซาลายพี่แกเคลียร์หมดลูกกลางอากาศแกเก็บหมดไม่ว่าจะเป็นลูกแบบไหนทะยงทะยานแกโมงออกซ้ายออกขวาโมงให้หน้ากองหน้าเขาก็มีโมงซ้ายออกทีโมงขวาดันดีดักบอลดีเป็นบางจังหวะจังหวะเหวอก็มีพี่แกทำให้เห็นจังหวะหน้าชนเมสซี่เข้าพี่แกไม่ชนตัวอย่างใหญ่ใจอย่างเล็กสำหรับพี่คนนี้ ไม่ว่าพี่แกจะทำยังไงพี่แกปล่อยมาได้หมดไม่ว่าจะเป็นมดหรือแมลงสาบพี่แกจะพยายามประกบตัวแต่ส่วนใหญ่เป็นประกบอะไรไม่รู้ แกดีประกบเป็นฝ่ายตรงข้ามลูกโมงแกก็มีจุดดีขึ้นมาเติมแต่ละทีก็พอได้เสียวพอได้ลุ้นแกเลยเอาหัวทุ่นๆโมงเข้าไปเป็นประตูจังหวะนี้พี่แกรับไปเต็มๆความสามารถพิเศษ <laughs> อะไรของผมเนี่ยเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ของกองหลังตัวนี้ผมรู้สึกว่าแกก็โอเคนะสำหรับเดวิสัน Sanchez นะครับตัวนี้นะ ลูกกลางอากาศแกเก็บหมดจริงๆนะสำหรับตัวนี้นะแต่มีจังหวะเบื่อเป็นบางจังหวะนะทุกคน แบบการเข้าบอลบางทีอาจจะพวดไปหน่อยนะครับโดยสไตล์ที่แกเป็น destroyer ด้วยนะการเข้าบอลแต่ละทีก็ต้องระวัดระวังหน่อยไม่ว่าจะมีเห็นปะการจิ้มบอลที่ไม่ถูกของแกก็โดนคริสเตียโนโรนัลโดจัดการไปเลยซะทีเดียว เอาละคนโคราชมาไงเนี่ยจังหวะนี้ก็มีการดักบอลที่ดีนะทุกคนบางจังหวะนะบางจังหวะก็เนี่ยก็มีเข้าบอลแบบแม่นๆหลังๆนี่ไฮไลท์ดีๆแกทำได้หมดเอ้ยเฮ้ยจะมาโคราชอีกแล้วแกวิ่งมาดักนี่การปั๊มบอลแต่ละทีก็มีรุ่นเอ้ยไม่กลับไปโคราชดิเนี่ยลูกกลางอากาศลูกอะไรแกเคลียร์ได้หมดจริงๆนะครับทุกคน การดักบอลแกก็พอใช้ได้แล้วกันไม่ถือว่าเป็นจุดดีนะบางจังหวะมันเหวอนะทุกคนการส่งบอลนี่ผมว่าอย่างกระส่งให้ฝ่ายตรงข้าม เนี่ยครับลูกกลางอากาศนี่คือมีถ้าเขาพวดอย่างนี้หลุดมาเป็นแผงนะครับการจ่ายบอลแนวหลังก็ ต้องแบบ คิดดีๆหน่อยอ่ะถ้าจ่ายยาวๆอย่างนี้ก็โดนสวนนะทุกคนบอกเลยเนี่ยสวนมาก็หลุดเลยครับแกจ่ายพลาดจังหวะเดียวฮาแลนด์หลุดมาแต่จังหวะนี้ผู้รักษาประตูช่วยชีวิตแกไว้ได้ เนี่ยการเข้าแท็กแบบบางลูกเหมือนจิ้มได้แม่งแต่ไม่ได้บอลน่ะคือมันจิ้มโดนนะแต่บอลมันห่างตัวมากเวลามันจิ้มบอลโดนแต่ละทีมันจะเอาบอลมาคลองไม่ค่อยได้นะแต่แบบเนี่ยเห็นปะมันจะมีจังหวะเวอร์ๆหลุดๆไปได้ไงกูก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะจิ้มไม่โดนได้ไงวะทั้งที่เนี่ยพยายามเอาตัวไปบังแนวทางการจ่ายแต่ละลูกแล้วนะเนี่ยพยายามจะจิ้มเนี่ยมึงก็จิ้มไม่โดนจะโดนอย่างเดียวเลย บางจังหวะมึงจะบังบอลได้มึงก็บังได้ความสามารถพิเศษเหลือล้นเนี่ยครับ ดูเนี่ยจังหวะแบบนี้แม่งบอกบังได้จังหวะแม่งหน้าบังได้มึงปล่อยผ่านงงนะไอ้สำหรับตัวเดวี่สันตัวนี้ใครที่ได้ไปลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าเอาไปเล่นตรงไหนดีส่วนตัวผมเก็บไว้นะตัวนี้มีประโยชน์ก็คือสามารถ full ลีกตุรกีได้นะสำหรับตัวนี้นะก็สามารถเอามาเล่นแบบเป็นตัวหลักที่เล่นเอาอีเวนต์ทองหรือว่าเอาไว้เล่นอีเวนต์เจอกับบอทอะไรงี้ได้นะสำหรับตัวนี้นะครับใครเปิดได้นะ ถ้าถามว่าส่วนตัวผมชอบไหม อยู่ในเกณฑ์พอใช้ได้ดีกว่าถ้าเอาไปเล่นลีกตุรกีนะสำหรับตัวนี้แต่ถ้าเอาไปยืนตัวหลักผมบอกเลยว่าหาตัวอื่นดีกว่า นะครับผมเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันนะครับว่าเดวี่สัน Sanchez ตัวนี้ผมจะให้เกรดประมาณเท่าไหร่นะครับทุกคนหรือจะเป็นเพชรหรือตมหรือจะเป็นเพชรในตมหรือจะกลายเป็นตมในเพชร ก็ไป ชมกันเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับกับเดวิสัน Sanchez แล้วช่วงนี้เสียงอาจจะดูเพี้ยนๆหน่อยนะเอาอาจจะออกอักขระไม่ถูกก็ขอโทษด้วยนะครับผมอาจจะติดสำเนียงที่บ้าน นะครับตัวนี้นะครับผมก็พอว่าก็พอเล่นได้นะครับแต่ว่าก็มีจังหวะเวอร์ๆบ้าง AI อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับด้วยความที่ไม่มีค่า AI ตรงนี้ด้วยนะตรงเนี้ยด้านล่างเห็นปะตรงเนี้ยมันจะไม่มีมันก็จะทำให้แบบว่าเวลาเล่นอาจจะดูเล่นยากนิดนึงนะครับผม ลงไป 12 เกมยิงได้ 1 ประตูสำหรับกองหลังก็ถือว่าพอดีเลยนะสำหรับกองหลังออกไปโขกได้นะตัวนี้ผมว่าโขกบอลดีนะลูกกลางอากาศแม่งเก็บเรียบหมดเลยนะแต่เสียอย่างเดียวมันจะมีจังหวะเวอร์ๆนะผมขอตัดเกรดไปที่ 6.3 นะครับค่อนข้างที่จะเป็นตมนะใครเปิดได้ผมว่าตมนะสำหรับตัวนี้นะแต่ถ้าใคร full กาตาสลายผมว่าก็พอใช้ได้สำหรับตัวนี้นะกองหลังตัวแบกเกมรับกาตาสลายนะสำหรับตัวนี้ช่วงนี้กาตาสลายก็ฟอร์มพอใช้ได้นะใครที่อยากจะ full เล่นลีกตุรกีใช่ไหม ก็สามารถเอาไปเล่นได้นะสำหรับตัวนี้นะครับกองหลังตะกาสลายเพชรหรือตมผมให้เกรดเกือบตมเลยอ่ะเกือบตมเลยตัวนี้ก็คือพอเล่นได้แล้วกันนะครับไม่ถึงค่อนข้างตมนะครับไม่ได้ค่อนข้างแย่ขนาดนั้นนะผมเล่นเกมรับผมว่าพอเขาก็มีจังหวะที่แบบดักบอลได้ดีจังหวะเข้าบอลดีนะครับเนี่ยครับพลังเกมดูดันนะครับก็คือเขาจะชอบวิ่งเข้าบอลพรวดๆด้วยความที่เป็นแบบ The Destroyer ด้วยนะถ้าหลุดตำแหน่งก็คือหลุดไปเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว เดวิสัน Sanchez นะครับผมก็ประมาณนี้เลยใครที่เปิดได้ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเล่นเข้ามือหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ผมว่าไม่มีใครเอามาเล่นหรือเปล่านะครับผมก็ประมาณนี้นะใครไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามใครยังไม่ลืมกดไลค์อย่าลืมกดไลค์ใครยังไม่กดแชร์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนอย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์ครับพุ่งทะยานสู่ 10,000 subscribe ให้ได้นะครับสำหรับปีนี้นะครับช่วยกันหน่อยนะครับคำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับย้ำเสมอนะครับนี่เป็นการความคิดเห็นส่วนตัวในการรีวิวทุกครั้งนะครับในการรีวิวนะอย่าว่ากันเลยนะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันมาดูว่าเล่นเข้ามือกันหรือเปล่านะสำหรับตัวนี้ สำหรับวันนี้สำหรับตัวนี้ผมขอรีวิวเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ